สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับพบผมครั้งใน Xdoc กับ xdoc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor หรือ ROV เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ ROV ที่น่าสนใจมาให้น้องๆได้ดูกันนะครับ สืบเนื่องไปถึง 2 คลิปก่อนนะที่พี่ได้พูดเกี่ยวกับภาษาในอาร์เซนอลนะไม่ว่าจะเป็นภาษาเวด้าและภาษาการเดานะครับในคลิปนี้นะเราก็จะมาต่อกันที่ภาษาที่ 3 นั่นก็คือภาษาของเผ่าป่า Afata นั่นเองซึ่งเหมือนเดิมนะครับซอสทั้งหมดที่พี่เอามาเนี่ยส่วนเนี่ยเอามาจาก Tumblr ของผู้พัฒนาก็คือคุณเดวิดเจปีเตอร์สันนะครับถ้าหากใครอยากดูเจาะลึกพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมต้องให้เครดิตเขาหน่อยเขาสุดยอดจริงๆนะมาครับเรามาเริ่มต้นในหัวข้อแรกนะก็คือ Introduction ของภาษา Afata กันนะครับภาษา Afata นะเป็นภาษาที่พูดกันโดยทั่วไปที่อาณาจักรป่าหรือ Afata นั่นเอง ซึ่งในอดีตนะดินแดนแห่งนี้เนี่ยเทพผู้สร้างได้หว่านเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้โลกนะที่เติบโตมาจนถึงปัจจุบันนะครับซึ่งต้นไม้โลกเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ยึดเหนี่ยวดินแดนทวีปของอาร์เซนอลไว้ด้วยกัน อาณาจักร Afata อาณาจักรป่าที่ร่มเย็นแสนชิลอันนี้นะครับพื้นที่ของเขาเนี่ยจะประกอบด้วยป่า2ชั้นนะครับป่าชั้นนอกเนี่ยก็คือชื่อป่าเวอร์โนซึ่งมีน้องๆในเพจนะบอกพี่ว่าคำว่าเวอร์โนนะเป็นภาษาเอลโบราณนะแปลว่าผู้ปกป้อง ก็จริงนะเป็นผู้ปกป้องนะครับแล้วก็ป่าชั้นในก็คือชื่อป่าเอลโบนซึ่งเป็นที่ตั้งของต้นไม้โลกนะแล้วก็มีองครักษ์พิทักษ์ป่ามากมายนะไม่ว่าจะเป็นเผ่าเอลฟ์มีต้นไม้พูดได้นะมีเซนทอร์อะไรแบบนี้นะฮะและทั้งหมดนี้เนี่ยมีเพื่อปกป้องต้นไม้โลกให้อยู่คู่กับอาณาจักร Afata นั่นเอง และเราก็มาพูดถึงภาษา Afata นะครับใจความหลักของวันนี้นะครับซึ่งภาษานี้เนี่ยแน่นอนก็เป็นภาษาลูกของภาษาเวด้าเนี่ยฮะเช่นเดียวกับการดอลและกวาน่าดินแดนแห่งนี้เนี่ยถือว่าเป็นดินแดนสนธยานะมีความลับมากมาย และผู้เข้าออกดินแดนนี้ได้เนี่ยมีน้อยมากทำให้ภาษาที่ใช้ที่นี่เนี่ยมีความแตกต่างจากภาษาเวด้าเดิมเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นสำเนียงการพูดคำศัพท์และการเขียนนะฮะหัวข้อถัดมาก็คือการออกเสียงอย่างแรกเลยนะเหมือนกับ 2 คลิปเลย พี่ก็จะพามาดูการออกเสียงของพยัญชนะต่างๆนะก็จะคล้ายๆกับภาษาการดอลนะฮะตามนี้เลย และภาษานี้นะมีกิมมิคอยู่ที่การออกเสียงสระฮะเพราะว่าการออกเสียงสระเกือบทั้งหมดของภาษา Afata เนี่ยจะออกเป็นสระเสียงยาวหมดเลยฮะถ้าหากในคำนั้นน่ะมีตัว I ตัว Y ตัว U เนี่ยก็จะออกเสียงสูง ตัว E ตัว O จะออกเสียงกลางและตัว A จะออกเสียงต่ำนะครับไม่ว่าจะสะกดด้วยสระเสียงสั้นหรือเสียงยาวเนี่ยออกเสียงยาวหมดเลยนะฮะซึ่งกิมมิคการออกเสียงที่เปลี่ยนไปจากภาษาเวด้าเนี่ยเกิดจากการวิวัฒนาการทางภาษานับพันปีฮะเนื่องจากภาษานี้เนี่ยมีหลายเผ่าพันธุ์ที่มีอายุขัยแตกต่างกันเนี่ยใช้รวมกันนะไม่ว่าจะเป็นเผ่าเอลหรือเซนทอร์ที่มีอายุยืนยาว หรือแม้แต่เผ่า human อย่างเผ่าแสงจันทร์ของลินดิสนะครับที่เป็นคนยุคใหม่มาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะดังนั้น การใช้ภาษาในอาณาจักรนี้เนี่ยมันจะมีความ twist มันจะมีความแปลกนะครับซึ่งเกิดจากการปรับเปลี่ยนตามความเคยชินของคนในเผ่าแล้วเอามารวมๆกันนะฮะส่งผลให้การออกเสียงแบบเวด้าเดิมเนี่ยหายไปแล้วก็มีเสียงอื่นมาทดแทนฮะยกตัวอย่างเช่น การออกเสียง TS จากเวด้าเดิมเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการออกเสียง TH ซึ่งถ้าแทน phonetic ก็จะเป็นตัว O แล้วก็มีขีดตรงกลางอ่ะออกเสียง เป็นเสียง unvoiced นะฮะ ซึ่งเสียงนี้เนี่ยมีทั้ง 3 ภาษาลูกเลยนะครับ ซึ่งคุณเดวิดผู้พัฒนาเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นไว้ว่าดินแดนนี้เนี่ยชื่อว่าดินแดนอาซานอนะครับที่แสดงถึงความแตกต่างกันของแต่ละเผ่าที่รวมกันอยู่ที่นี่ ดังนั้น ภาษาที่ใช้ก็ต้องแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ ถ้าหากทั้งทวีปนี้ใช้ภาษาเวด้าหมด ดินแดนนี้ก็อาจจะชื่อดินแดนเวด้าก็ได้นะก็จริงนะก็ make sense นะฮะ ภาษานี้นอกจากการออกเสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วเนี่ยไอเสียงยาวๆของเขาอ่ะยังส่งผลต่อระบบอักษรและการเขียนด้วยนะครับ ซึ่งกล่าวสรุปก็คือคำอ่ะมาจากรากเดิมในภาษาเวด้าบวกกับสระเสียงยาว แล้วก็ใช้เวลานับพันปี twist กันไปสุดท้ายพัฒนาเป็นคำศัพท์ของตัวเอง งงมากบอกเลย หัวข้อถัดมานะก็คือคำนามนั่นเองนะในภาษา Afata เนี่ยจะแบ่งคำนามออกเป็น 3 ชนิดนับก็คือ sentient noun inanimate noun และ animate noun นะฮะซึ่ง sentient noun เนี่ยเขาจะ categorize สำหรับสิ่งมีชีวิตที่พูดได้และมีความคิด เช่นเผ่าเอลฟ์เผ่าต่างๆ ที่เป็น hero อ่ะและคำนามชนิดที่ 2 คือ inanimate noun นั่นก็คือคำนามที่ใช้กับสิ่งที่ไม่มีชีวิตเนาะ inanimate นะเช่นก้อนหินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นคำนามนี้ และสุดท้าย animate noun ใช้แบ่งคำนามของสิ่งมีชีวิตที่พูดหรือคิดไม่ได้เลยประมาณนี้ยกตัวอย่างเช่นหนอนเป็นต้น ซึ่งคำนามในภาษานี้มันไม่ได้แบ่งเท่านี้ครับจริงๆ จากข้อมูลหลักเนี่ยมันแบ่งละเอียดไปถึง 18 กรณี โอ้โหใครอยากไปดูเชิญที่ซอสที่ทำเบอร์เลยจ้าพี่ไม่ลงรายละเอียดนะเพราะมันเยอะมากนะฮะซึ่งนอกจากนั้นเนี่ยภาษา Afata เนี่ยผสมคำเก่งเชื่อมคำเก่งนะเขาจะไปเอาคำบุพบทจากภาษาเวด้า5คำได้แก่อักโคยูชุนและยอมารวมกับภาษาของตัวเองแล้วกลายเป็นคำอื่น ผสมเป็นคำนามใหม่อีกทำให้คำนามในภาษา Afata เนี่ยจะมีหลายพยางค์มากเลยนะฮะคือเราพยายามแบบเดารากศัพท์ใช่ไหมแต่พอดูเดาไม่ออกจ้า หัวข้อถัดมาก็คือ pronoun หรือคำสรรพนามนะ จากหัวข้อก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ได้บอกไปแล้วว่าเกณฑ์การ categorize คำนามของภาษา Afata เนี่ยให้ความสำคัญต่อสิ่งมีชีวิตนะ แล้วก็เขายังแบบแยกละเอียดไปอีกนะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นเนี่ยคิดหรือพูดได้ไหมเห็นไหมถ้าเป็นภาษากันดอลก็จะแยกเป็นสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต แต่ว่าในภาษา Afata เนี่ยแยกสิ่งมีชีวิตอีกนะฮะซึ่งการแยกแบบนี้เนี่ยมันก็จะส่งผลต่อคำสรรพนามที่เกิดขึ้นด้วยเพราะคำสรรพนามก็คือใช้เรียกแทนคำนามนั่นเองนะซึ่งจากภาษากันดอลเนี่ยพี่ก็เอาคำสรรพนามของภาษาเวด้ามาเปรียบเทียบอันนี้ก็เหมือนกันนะมาเรามาดูกันที่สรรพนามบุรุษที่ 1 ก่อนนะคำว่า I หรือแปลว่าฉันเนี่ยในภาษาเวด้าจะพูดว่าชุนนะฮะ kyun นะฮะแต่ว่าในภาษา Afata เนี่ยเขาจะพูดว่าคูนูเห็นไหมไม่เหมือนกันแล้วและต่อมานะคำว่า we พวกเราเนี่ยภาษาเวด้าก็จะพูดว่ามินแต่ในภาษา Afata เนี่ยจะพูดคำว่ามีนีไม่เหมือนกันแล้วเห็นไหมมีนีเติม i ข้างหลังอีกตัวนะต่อมาจะเป็นสรรพนามบุรุษที่2นะครับคำว่า you ที่เป็นเอกพจน์ภาษาเวด้านะจะพูดว่าดาภาษา Afata นะจะพูดว่าดายาวไปอีกนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น you all หรือว่าเป็น you ที่เป็นพหูพจน์เนี่ยในภาษาเวด้าจะพูดว่าซาในภาษา Afata ก็จะพูดว่าซา ยาวไปอีกนะครับแล้วก็เหมือนเดิมกิมมิคความยุ่งยากของทุกภาษานะครับอยู่ที่สรรพนามบุรุษที่3นะเหมือนที่บอกว่าในภาษาเวด้านะการเรียกเขาเธอมันสิ่งนั้นสิ่งโน้นเนี่ยจะใช้คำว่าลินแล้วก็จากระยะทางก็จะเปลี่ยนเป็นเซนและคอนอันนี้ถ้าใครได้ดูภาษาการดอลนะจะมีการแยกบุรุษที่3ละเอียดใช่ไหมแต่ภาษา Afata เพื่อนละเอียดไปอีกตามคำนามเหมือนที่บอกนะมันจะเริ่มด้วยสรรพนามบุรุษที่3ตามคำนามที่เป็น sentient ก็คือคำนามของสิ่งมีชีวิตที่พูดแล้วก็คิดได้นะคำว่าเขาเธอมันเนี่ยเขาจะใช้คำว่าซูลินแล้วก็คำว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้คำว่าซูเมแล้วก็ถ้าเป็นสรรพนามบุรุษที่3ของ inanimate noun เนี่ยหรือคำนามที่ไม่มีชีวิตเนี่ยคำว่ามันเนี่ยเขาจะใช้คำว่ารานินและคำว่าพวกเขาที่ว่าเป็นสิ่งไม่มีชีวิตจะใช้คำว่าราเมแล้วก็ต่อมานะสรรพนามบุรุษที่3ที่เรียกสิ่งมีชีวิตนะครับหรือ animate noun เนี่ยเขาเธอมันเนี่ยเขาจะใช้คำว่าวูนแล้วก็ถ้าเป็นคำว่าพวกเขาเนี่ยจะใช้คำว่าวูเมเห็นไหมละเอียดยิบย่อยเหมือนที่บอกว่าถ้าใครอยากฝึกภาษาไหนจำแต่ภาษานั้นไม่งั้นงงนะฮะอยากให้น้องๆสังเกตนะสรรพนามบุรุษที่3ของ inanimate noun เนี่ยคำว่ารานินที่แปลว่า it หรือมันกับราเมที่แปลว่า they เนี่ย ra เนี่ยมันมาจากคำว่าเรนในภาษาเวด้านะซึ่งแปลว่าสิ่งของมันก็แบบสิ่งของไม่มีชีวิตอะไรแบบนี้เห็นไหมมีเกร็ดเชื่อมโยงนี่อีกหัวข้อถัดมาก็คือคำ adjective นะฮะซึ่งในส่วนของคำขยายคำนามเนี่ยบุญรักษาจะบอกก่อนว่าส่วนนี้เนี่ยคล้ายกับภาษาเวด้าและลดความยุ่งยากในการใช้คำขยายแบบง่ายๆเลยนะมาเดี๋ยวเรามาดูเพจ adjective กันก่อนคือคำว่าโจคำเดียวพูดเหมือนกันกับคลิปเวด้าเลยนะครับซึ่งแปลว่าใหญ่นั่นเองครับถ้าหากเราต้องการเปรียบเทียบว่าใหญ่กว่าเนี่ยก็พูดว่าโจยูจบแล้วก็ถ้าหากอยากพูดคำว่าใหญ่ที่สุดก็โจยูเมจบเลยง่ายๆแค่นี้เลยนะฮะหัวข้อถัดไปก็คือคำกริยาเหมือนที่พี่ได้บอกนะว่าคำในภาษา Afata เนี่ยมันเกิดจากรากศัพท์ภาษาเวด้าบวกกับสระเสียงยาวแล้วก็แบบผสมไปมาจนกลายเป็นคำของตัวเองที่มีพยางค์เยอะๆนะครับซึ่งกฎพวกนี้เนี่ยมันมีเกณฑ์เยอะมากในซอสในทัมเบอร์ของคุณเดวิดนะฮะเขาจะบอกเลยว่าถ้าเสียงนี้เจอเสียงนี้จะออกเสียงยังไงลดรูปไหมอะไรอย่างนี้นะฮะพี่เนี่ยพยายามแกะนะว่าไอ้ศัพท์คำนี้เนี่ยมันมาจากไหนของภาษาเวด้าแต่แกะไม่ออกจริงเพื่อนว่ามันยากมากบอกเลยว่าคำกริยาของภาษา Afata เนี่ยคืออีหยังว่าสุดๆถ้าใครอยากจำนะจำเป็นคำจำไปเลยอ่ะไม่ต้องแบบมานั่งหารากศัพท์เพราะมันงงนะฮะซึ่งคำกริยาในภาษา Afata เนี่ยสามารถผันได้4รูปแบบนะนั่นก็คือ imperfective verb perfective verb imperative verb และ infinitive verb นะฮะมาเรามาดู definition ของทั้ง4ตัวก่อนนะครับ imperfective verb เนี่ยมันหมายถึงคำกริยาที่แสดงให้เห็นถึงการมีระยะเวลาของการกระทำในช่วงเวลาหนึ่งโดยไม่ระบุว่าการกระทำนั้นเนี่ยจะจบเมื่อไหร่ก็คือง่ายๆการกระทำที่ยังไม่เสร็จอะทำไม่เสร็จนะฮะอันที่2คือ perfective verb นะครับก็คือคำกริยาที่แสดงถึงการกระทำที่เสร็จสมบูรณ์แล้ว ทำเสร็จแล้ว อันที่ 3 imperative verb นะครับเอาความหมายในภาษาอังกฤษนะก็คือมันเป็นคำกริยาที่ไม่มี to หรือว่าเป็น verb ช่องหนึ่งเพียวๆ หรือเป็น verb หลักเนี่ยมาขึ้นต้นประโยคเพื่อแสดงเป็นประโยคคำสั่ง และอันสุดท้ายนะ infinitive verb หมายถึงรูปกริยาที่ยังไม่ได้ผันนะกริยาแท้ๆเลยนะฮะมาเดี๋ยวคราวนี้ครับพี่ก็จะยกตัวอย่างให้ดูเผื่อใครงงนะฮะซึ่งในซอสเนี่ยมันจะยกตัวอย่างเยอะมากเช่นแบบว่ากริยาที่เป็น active voice passive voice แต่อันนี้พี่ขอยกเฉพาะกริยาที่เป็น active voice ก็คือแบบกริยาเนี่ยทำกรรมนะจบๆนะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องการผัน verb เนี่ยเราต้องมารู้จัก verb คำหนึ่งกันก่อนวันนี้พี่ขอเสนอคำว่า ผู้ซึ่งผู้เนี่ยแปลว่า to drink หรือแปลว่าดื่มนั่นเองนะซึ่งเราจะใช้คำว่าผู้เนี่ยแหละมาผันตามรูปแบบ4รูปแบบในภาษา Afata กันนะครับอันแรกก็คือในรูปของ imperfective เนี่ยก็จะพูดเหมือนเดิมเลยก็คือคำว่าผู้ง่ายๆนะแล้วถ้าหากมันอยู่ในรูปของ perfective เนี่ยจะพูดคำว่าผู้ no ถ้ามันอยู่ในรูปของ imperative เนี่ยจะพูดว่า puri และสุดท้ายถ้าเป็นรูป infinitive เนี่ยจะพูดว่า pube ซึ่ง verb เนี่ยมันก็จะผันตามรูปประโยคที่ใช้นะฮะถ้าใครอยากศึกษาเนี่ยมันจะต้องไปศึกษา grammar ว่า grammar ไหนใช้ verb แบบไหนนะฮะหัวข้อถัดมาก็คือระบบการเขียนในภาษา Afata นะครับเหมือนที่พี่ได้กล่าวมาทั้งคลิปแล้วนะว่าภาษานี้เนี่ยมีความ unique สูงนะเพราะระบบการเขียนและรูปอักษรของภาษา Afata นั้นมีรูปแบบของตัวเองครับแล้วก็อ่านยากมากดูยากมากที่สุดเลยในบรรดา4ภาษานะครับพื้นฐานของ glyph หรือพื้นฐานของตัวอักษรเนี่ยมาจากภาษาเวดานะครับแล้วก็ระบบการเขียนของภาษานี้เนี่ยจะเรียกว่าอาบูจิดาซึ่งอาบูจิดาเนี่ยมันเป็นระบบการเขียนที่มีทั้งพยัญชนะและสระในนั้นเลยเช่นภาษาไทยอย่างเงี้ยก็จะเป็นระบบการเขียนอาบูจิดานะครับซึ่งเมื่อทั้งสองอย่างนี้นะไม่ว่าจะเป็นอักขระของภาษาเวดามาเจอระบบการเขียนแบบอาบูจิดานะบอกเลยว่าบึ้มเป็นโกโก้ครันเลยครับเกิดออกมาเป็นรูปแบบการเขียนของภาษา Afata นะซึ่งรูปแบบการเขียนที่ unique เนี่ยก็มีชื่อเก๋ๆด้วยนะเขาจะเรียกว่า Sala script นะครับซาร่าเนี่ยมันแปลว่า vine หรือว่าเถาวัลย์เนี่ยมันก็แสดงถึงอักขระเถาวัลย์น่ะถ้าแบบเขียนติดติดติดเป็นพืชอ่ะมันจะแบบม้วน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 คล้ายๆเถาวัลย์เหมือนกันนะภาษานี้มันทำให้เราเห็นนะว่าแบบเฮ้ยมันแปลกใหม่นะแล้วก็แบบมันมีความดิบป่าป่า jungle jungle น่าค้นหาลึกลับลึกลับนะฮะมาจากคราวนี้เหมือนเดิมจาก2คลิปที่แล้วนะพี่ก็จะยกตัวอย่าง glyph ของภาษา Afata กันให้ดูนะมาพี่ขออธิบายด้านบนก่อนนะ phone คือแบบเสียงต้นนะครับอันนี้ก็เป็นเสียง P glyph ก็คือตัวอักขระหรือตัวอักษรในภาษา Afata source คือตัวอักษรหรืออักขระในภาษาเวดานะครับซึ่งตัวแรกที่เป็นลูกศรในภาษาเวดาเนี่ยจะอ่านว่าปักซึ่งแปลว่า crown หรือกรงเล็บซึ่งถ้า glyph ในภาษา Afata ก็คือจะเป็นรูปหมุนๆแบบนี้สังเกตดูนะว่า2ตัวนี้เนี่ยไม่มีความคล้ายกันเลยนะเหมือนที่พี่บอกว่าถ้าเราจะแบบพยายามจะแกะรากศัพท์เหมือนภาษากันดอลเป็นเวด้าเนี่ยในภาษานี้ทำไม่ได้นะเพราะมันไม่เหมือนกันเลยจ้าขีดกับโค้งฮัลโหลและตัวที่2คำว่าบัมนะครับซึ่งแปลว่าปาก glyph ในภาษา Afata เนี่ยดูยากมันเป็นโค้งหมดเลยอะดูไม่ออกคือมันคงงงมากอะถ้าสมมุติต้องเขียนเป็นลายมือสืบทอดกันมาเป็นแบบคล้ายๆศิลาจารึกอะไรแบบนี้นะซึ่งด้วยการพัฒนาภาษาเป็นพันปีเนี่ยมันก็จะมีคำศัพท์ที่เพิ่มมาจากภาษาเวด้าเหมือนกับภาษากันดอลเนี่ยฮะแล้วก็จากที่พี่ได้อธิบายว่าพยางค์ของคำในภาษา Afata มันเยอะใช่ไหมเพราะว่าเหมือนที่บอกว่ามันเกิดจากรากศัพท์แล้วคำนู้นคำนี้มาผสมรวมๆอ่ะเรามาดูตรงนี้นะดูเฉพาะบรรทัดบนนะครับ phone นี่มันเขียนว่าพา PA นะครับแล้วก็อันที่2เนี่ย BA bar และอันที่3เนี่ย GA กาสมมุติว่า มีคำคำหนึ่งใน Afata ที่พูดว่าพาบากา ซึ่งคำว่าพาบากาเนี่ยมันหมายถึง glyph 3 ตัวเนี่ยมาเรียงกันเพื่อน คิดดูงงขนาดไหน ขอเวลาเรียน 200 ปีนะบอกเลยนะ และนอกจากนั้นนะนอกจากมีพยัญชนะแล้ว แน่นอนครับก็ยังมีตัวเลขด้วยนะฮะพี่ก็จะเอามาให้ดู1ถึง10 เช่นเคย ซึ่งการเรียก1ถึง10 ในภาษา Afata เนี่ยก็จะเรียกแบบนี้นะครับ อิงคานซูฟินอีเดปิงซูเนน คันนูเนนอีนูเนนเนนการเรียกเนี่ยเสียงมันจะมีความคล้ายๆเวด้านิดหนึ่งแต่ว่าเด็กๆดูรูปจ้ะดู glyph จ้ะเอาจริงๆถ้า glyph แบบนี้เนี่ยบางทีพี่แยกไม่ออกหน้าไหนตัวอักษรหน้าไหนตัวเลขนะฮะดูยากจัดเหมาะกับเป็นภาษาลึกลับจริงๆเพราะยากสุดๆและหัวข้อถัดมานะก็คือ Afata Translation นะครับจาก 7 หัวข้อที่ผ่านมาที่เรามึนกับอะไรมากมายเกี่ยวกับภาษานี้นะในหัวข้อนี้แหละเราจะมาดูนะครับตัวอย่างการใช้ภาษาจริงๆในเกมกันนะฮะเหมือนเดิมครับพี่จะมีกลุ่มภาษา 2 เซตนะก็คือเป็นสโลแกนและ Unique Code นะครับซึ่งสโลแกนเหมือนที่บอกว่ามันจะเป็นสิ่งที่ hero ในเผ่า Afata ทั้งหมดเนี่ย random กันพูดนะฮะไปเรามาดูอันแรกกันเลยนะฮะ
Ho delanamin sezukuvi.
โฮเดลานาเมนเซซูกุดีซึ่งคำนี้เนี่ยมันจะหมายความว่าจงระลึกถึงเทลอานาสถ้าพูดแค่นี้นะคนที่แบบศึกษาเรื่องเนื้อเรื่องเนี่ยจะเข้าใจว่าทำไมชาวป่า Afata เนี่ยจะต้องมีคำนี้เป็นคติประจำใจเพราะราชินีเทลอานาสนะเป็นคนที่ใช้ศรเดียวนะปลิดชีพเจ้าปีศาจวอร์คาร์ในสงครามครั้งแรกซึ่งถ้าหากครั้งนั้นเทลอานาสไม่สามารถฆ่าวอร์คาร์ได้เนี่ยในตอนนี้ทวีปอาซานออาจจะปกครองไปด้วยความมืดแล้วนะครับหลังจากที่สงครามนะมีมานานความสงบสุขความสุขกลับมาสู่ป่าอีกครั้งนะครับจากในเนื้อเรื่องของเอรันดอร์เนี่ยจะทำให้เราเห็นว่าชาวป่าชาวเอลฟ์เนี่ยจะมีการแต่งเพลงสรรเสริญราชินีเทวนาถแล้วก็มีเพลงกำเนิดองค์ราชินีของเอรันดอร์ด้วยต่อมาคำที่2นะฮะก็คือ
Ho wathanujui mem shoshangung miwangi.
โฮอาโตนุชูอูเมมโชชามุงมิวังีซึ่งคำนี้เนี่ยจะหมายความว่าพวกเราจะปกป้องอาซานอจากภัยร้ายทั้งปวง เห็นไหมเผ่าป่าเนี่ยมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะเขาแบบไม่ใช่แค่จะปกป้องอาณาจักรไม่ใช่แค่จะปกป้องต้นไม้โลกเขาจะปกป้องผืนดินอาซานอเพราะอย่าลืมว่าถ้าหากต้นไม้โลกถูกทำลายเนี่ยก็เหมือนทวีปอาซานอดับสูญนะเพราะต้นไม้โลกเนี่ยเป็นสิ่งที่ยึดดินแดนอาซานอนี้ไว้ด้วยกันนะฮะและต่อมานับคำที่3นั่นก็คือ
Udrasi shumimen hoshomeden viroshunu.
อูโดราซีซุงูเมนโฮโชเมเดนวีโรชูนูซึ่งคำนี้นะก็หมายความว่าต้นไม้โลกได้มอบความแข็งแกร่งให้แก่ข้าบอกเลยว่าเนี่ยเป็น signature มากคือถ้าพูดถึงต้นไม้โลกแน่นอนครับว่าต้องเป็นคนของอาณาจักร Afata เพราะที่นี่ทุกคนมีชีวิตเพื่อปกป้องต้นไม้โลกนะฮะและหัวข้อถัดมาก็คือเป็น unique quote นะครับซึ่งจะเป็นคำพูดที่ hero เนี่ยพูดตอนเกิดที่บอ hero คนแรกก็คือชักหน้านะครับเขาจะพูดว่า
ชูซาโวดาซีคือกูเวชูนูกิมานะข้ามีชีวิตเพื่อรับใช้ป่า
โอ้โหชัดเจนมากครับชักหน้าเนี่ยก็ต้องแบบมีการตอบแทนคุณแผ่นดินกันหน่อยนะเพราะอยู่ที่ป่านะฮะตัวถัดมาคือโทโร่เจ้าปีศาจกระทิงจากไซอิ๋วนะเขาจะพูดว่า
เป็นกูดานะเวนโจโรกินี่เนี่ยนี่ข้าเพิ่งตื่นและตอนนี้ข้าก็โกรธมากด้วย
ทำไมนิสัยเวียงแบบนี้สำหรับโทโร่นะฮะตัวต่อมาเครสนะครับเขาจะพูดว่า
อุจูอูซุคีบานิโฟข้าคือผู้คุมกฎทะเลทั้งปวง
เทพมากนะครับคือแบบอย่าให้เขาปล่อย ulti แล้วกลายเป็นตัวใหญ่นะสำหรับเครสนะฮะเขาเนี่ยเก่งจริงๆเพราะว่ามีอยู่ตอนนึงคือเขาเนี่ยมาช่วยคิวก็อตด้วยนะตอนนี้คิวก็อตเกือบโดนทาร่าฆ่า hero ตัวถัดมาคือเฟนิกนะครับจอมโจรจิ้งจอกน่ารักตัวนี้จะพูดว่า
อุชัยโดชูวินี่ฟิเน่ สมบัติจ๋าของมีค่าจ๋าข้ามาแล้ว
ก็แบบเป็นจอมโจรหัวขโมยนะวุบวับวุบวับเก่งเหลือเกินขโมยเก่งหลบเก่งจนขนาดรู้เนี่ยยังจับไม่ได้นะค่าหัวสูงมาก hero ตัวถัดมาก็คือลัมเบอร์นะครับจิตวิญญาณแห่งธาตุหินคนนี้เขาจะพูดว่า
อายะโทนูชิอุมุคูชงดีดี พระแม่ธรณีทำให้ข้าแข็งแกร่ง
ก็ได้อยู่นะสำหรับลัมเบอร์นะเป็นจิตวิญญาณแห่งดินนะฮะ hero ตัวถัดมาก็คือเพน่านะครับเธอจะพูดว่า
อาวิมาโฮวีเดนอีบาเมวิวอเรเล ธรรมชาติหาทางออกได้เสมอแหละ
เห็นไหมเก๋ๆรักธรรมชาติไปอีกนะตัวถัดมาก็คือเจ้ากระต่ายสลิมเขาจะพูดว่า
ชูนูชูชายูชูช่วยควีนี่ นี่สนใจมาทำธุรกิจกับข้าไหมล่ะ
โอ้แน่นอนครับเจ้ากระต่ายสลิมเนี่ยเหมาะกับเขามากนะคิดถึงเรื่องเงินตลอดเวลานะนอกจากนั้นในเกมเนี่ยเขายังพูดว่า you can totally trust me ก็แปลว่าเจ้าเนี่ยไว้ใจข้าได้นะไม่โกงหรอกหน้าตาไม่น่าไว้ใจสุดๆ hero ตัวถัดมาก็คือคิวกอตนะครับเขาจะพูดว่า
โอดายู ทะเลเลือด
อันนี้ก็อาจจะพูดถึงสิ่งแวดล้อมว่าเขาเนี่ยอยู่ที่ทะเลเดือดนะที่แบบมีเลือดตลอดเวลานะ hero ตัวถัดมาครับราชินีเทลอานัสนะพระนางจะพูดว่า
ฟูโนโยฟูฟูรูเมควินีตัวข้าคือนิรันดร์
บอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกนะจากการที่สามารถฆ่าวอลคาร์ดได้นะจากที่พี่ไปหาข้อมูลนะเอลเนี่ยมีอายุไขแต่ว่านานมากๆนะซึ่ง quote นี้ของเทวนาสเนี่ยพี่คิดว่ามันเป็นการแสดงความยิ่งใหญ่ของราชินีอ่ะ hero ตัวถัดมาคือซูก้านะครับเจ้าแพนด้าตัวนี้จะพูดว่า
ยูยานาฟูโนเบเดนคูเนเนนะข้าจะกลับมาประลองอีกครั้ง
เขาเก่งนะกังฟู fighting มากๆนะสำหรับซูก้านะ hero ตัวถัดมาคือซิลนะครับองครักษ์ขององค์ราชินีเขาจะพูดว่า
วอลกา วูเมตาพายุกำลังก่อตัวขึ้น
ผมว่าเขานั่นแหละตัวก่อเพราะเขาเป็นวิญญาณแห่งธาตุลมซิลอะ hero ตัวถัดมาคือลินดิสนะครับนักบวชเผ่าแสงจันทร์เธอจะพูดว่า
เวเลเยนราเนดรามา วัฏจักรกำลังเริ่มต้นอีกครั้ง
อันนี้พี่ไม่แน่ใจเธออาจจะพูดถึงวงเวียนชีวิตหรือพูดถึงวิญญาณของพี่สาวที่อยู่ในหน้าไม้ของเธอนะ hero ตัวถัดมาคือทีมี่เจ้าแรคคูนสองพี่น้องสุดน่ารักนะเขาจะพูดว่า
อิซูดอนโอโดมิเนเดนมิโนโล
พวกเราต้องมีสติสติเข้าใจไหมสติต้องมีสตินะเพราะสองคนนี้แบบเพิ่งแตกรังมากๆนะอยู่ในเกาะเดียวกันอะ hero ตัวถัดมาก็คืออารัมนะฮะสาวสวยแม่สิงโตนะเธอจะพูดว่า
อูกะโกโดมิเนเดมิดีมาเริ่มล่ากันดีกว่า
สัญชาตญาณสิงโตมาเลยนะครับและ hero ตัวสุดท้ายคือบาวดัมนะครับเซนทอร์ผู้มีชีวิตเป็นอมตะนะครับเขาจะพูดว่า
อูราซูรอนโฟดีค่อยไปจัดการพวกมันทีหลังก็แล้วกัน
คือเขาแบบมีหน้าที่นำทัพหน้าอะไรแบบนี้ครับคืออารมณ์แบบมีสั่งลูกน้องอะไรแบบนี้นี่ครับเป็นอย่างไรกันบ้างนะพี่ก็หวังว่าจะจุใจกันนะสำหรับข้อมูลของภาษา Afata ภาษาป่าที่มีความ unique และความยากและไม่เหมือนใครนะฮะบอกเลยว่ายากทุกภาคส่วนจริงๆสำหรับภาษานี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันและถ้าหากมีอะไรผิดพลาดสามารถแก้ได้ด้านล่างนะครับบอกเลยว่าคอนเทนต์นี้แน่นจุใจแน่นอนสำหรับสายภาษาหรือสายเจาะ detail ลึกนะฮะวันนี้ขอลาไปด้วย quote ของอาณาจักร Afata ที่ว่าอุโดราซีชูงูเนนโฮโชเมเดนวิโนชูนูต้นไม้โลกได้มอบความแข็งแกร่งให้แก่ข้าถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ Subscribe ถ้าหากใครอยากเป็นเด็กในสังกัดสมัครได้ด้านล่างเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะให้พี่ทำคลิปต่อไปนะครับไปจริงๆแล้วสวัสดีครับ